เอาเลยครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Delta Force เนี่ยผมเป็นเกมยิงปืนแนวยุทธวิธีมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ตอนนี้นั้นกระแสมาแรงมากๆครับและในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลองเล่น Delta Force มาดูกันว่าเราจะโชว์ฝีมือเล่นโหดหรือเปล่าเนี่ยซึ่งถ้าหากใครถามว่าพี่ครับเกมนี้เล่นในมือถือได้ไหมตอนนี้ Delta Force ก็เปิดให้เล่นแล้วในมือถือนะครับผมทั้ง iOS และ Android เลยนะสามารถเข้าไปโหลดกันได้เนาะเอาล่ะสำหรับในเกม Delta Force นะครับผมก็จะมีทหารเนาะเรียกว่าทหารดีป่าวะหน่วย Delta เนาะหน่วย Delta Force นะครับผมก็จะมีแบบอ่าหน่วยจู่โจมนะครับผมหรือว่าตำแหน่ง Assault นะครับก็จะมีแบบอ่าตัวละคร Operator แยกย่อยไปอีกนะครับแต่หน่วยจู่โจมของผมเนี่ยผมจะเล่นเป็น D-Wolf นะครับแล้วก็หน่วย Support หรือว่าหน่วยสนับสนุนครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยฮิวเพื่อนได้นะครับช่วยชุบเพื่อนเวลาที่เพื่อนล้มอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นหน่วย Engineer นะครับผมหน่วยวิศวกรหรือว่าทหารช่างนั่นเองครับผมก็จะสามารถแบบสร้างบังเกอร์นะครับมี เอ ที โฟร์ เนาะ อาร์ พี จี อะไรพวกนี้ยิงไล่ตามรถถังยิงเฮลิคอปเตอร์อะไรแบบนี้ได้แบบบุมบัมซัมเบ้นะครับผมตัวแบบทหารหน่วย Engineer เนี่ย <laughs> มันบึมบัมซัมเบ้จริงๆนะแล้วก็ Recon นะครับผมเป็นหน่วยลาดตระเวนนะอ่านี่ก็จะเป็นแบบพวกจอม sniper พลซุ่มยิงอะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะอ่าแต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นหน่วยจู่โจมนะครับ D-Wolf นั่นเองเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมอ่าโดยปืนที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับในคลิปวิดีโอนี้เป็น เอ เค สิบสอง นะเพราะว่าเพิ่งแต่งมาใหม่ๆเลยนะตั้งใจว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะเล่น เอ เค สิบสอง ทั้งเกมเลยครับ damage อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เอ เค สิบสอง ตัวนี้ระยะการยิงอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับผม Control ควบคุมปืนอยู่ที่ หกสิบสอง ครับ Handling Handling ก็คือความเร็วในการ reload กระสุนนะครับยิงเยอะเท่าไหร่การ reload กระสุนก็จะเร็วมากขึ้น ไม่รู้เร็วเท่าไหร่แหละนะครับอันนี้เป็นค่าของมัน ต่อมาเป็น Stability นะครับผมความมั่นคงหรือว่าความเสถียรนั่นเอง อันนี้ผมอัพไปที่ ห้าสิบสี่ นะครับซึ่งความมั่นคงหรือความเสถียรนี่ก็จะคล้ายๆกับ Control เลยนะทำให้ปืนนิ่งขึ้นสำหรับใครที่เน้นปืนแบบนิ่งๆ แบบว่าไม่ดีดเกินไปนะครับผมก็เน้นที่ Control แล้วก็ Stability เยอะๆนะแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นแม่นยำนั่นเองนะครับแม่นยำของผมอยู่ที่ เก้าสิบ ซึ่งเป็นปืนที่บอกเลยมีความแม่นยำสูงกว่าปืนอื่นๆนะครับอันอื่นๆนี่คือแบบไม่ถึง แปดสิบ ด้วยซ้ำดูดิสูงสุดคือ เจ็ดสิบเก้า ก็คือ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ของผมตัวนี้นะอ่ะนอกนั้นก็ไม่มีถึง แปดสิบ เลย ลูกซอง หกสิบ กว่าเองนะครับนี่ส่วนใหญ่ หกสิบ กว่าโดย เอ เค สิบสอง ตัวนี้ครับจะมีความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบ นะผมแต่งแบบว่าเน้นแม่นยำด้วยเน้นแบบ control ควบคุมให้มันปืนนิ่งอ่ะเออประมาณนี้นะครับผมผมก็แต่งได้ประมาณนี้นะไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองอยู่นะครับสำหรับปืน เอ เค สิบสอง ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเลยแล้วกันนะครับส่วนปืนพกผมจะเอาเป็น Desert นะครับผม Desert Eagle ไปนะมีดก็จะเป็นมีดตัวนี้เลยแล้วก็จะเป็น อี เอ็ม พี Launcher นะครับตัวนี้เอ้ยบางสิ่งบางอย่างผมก็อาจจะยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่มี trick เคล็ดลับดีๆ จากเกม Delta Force นะครับผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ละกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่โหมด Warfare ครับกับ King of Hill นะฮะซึ่งโหมดนี้จะเป็นโหมดที่เรานั้นต้องยึดยุทธศาสตร์เนื้อผมฝั่งไหนที่มีคะแนนหรือว่า kill ได้เยอะกว่าก็จะสามารถชนะไปได้นะสำหรับโหมดนี้ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งครับผม Attack and Defense อันนี้จะเป็นแบบว่าเล่นแนวแบบจู่โจมแล้วก็ตั้งรับ และในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะขอเล่นในส่วนของโหมด King of the Hill และกันเนี่ยผมเป็นเกมที่จบไวกว่าเนาะและก็เล่นง่ายด้วยครับเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ Let's go มาฮะ โอ้โหหน่วยจู่โจมสี่คนเลย ไป
Taking the Skynet satellite down has infuriated Havoc.
โอ้ย ด่านนี้ นาย อยู่ได้อยู่
They started a covert weapons research program in Hurry!
โอเค ฮะเกมเริ่ม
Assist the team in capturing the objective.
ขี่รถไปเลย
Stay sharp, operator.
ไปครับผม
All sectors are ours.
ลุยแหลก นี่แหละเขาเรียกว่าสงครามจริง
Sector Alpha under control.
เอารถมาจอดไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคเผื่อคนจะเกิดนะครับ ไป
Allied troops neutralizing objective Delta.
เดี๋ยวเราลุย เลยนะครับ เฮ้ย ระวังด้วยระวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย ว้าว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 มาว่ะมันมาแล้วมาแล้ว แตกหนึ่งสวย
Objective Charlie cleared.
มาเลย
Objective Bravo one is ours.
ขึ้นเลยขึ้นเลย วิ่งเร็วครับ ไหนเอ่ย สวย last shot อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาว่ะ ประเรียบร้อย ลุยต่อ เฮ้ยจุ๊บจ่อเฮ้ยจุ๊บจ่อเฮ้ยจ่อฮู้ฮู้ นอนนอนหลบนอนหลบ ปา smoke ไปครับ เชียร์รถถัง ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาเกือบแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ปีนขึ้นบนแล้วกัน ไม่ไหมวะ เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Allied troops launching an assault on objective Echo.
บนเขามีไหมเอ่ย ไม่มีว่ะ
The enemy is attacking objective Charlie.
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว อืม อืม เฮ้ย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 หลบก่อนหลบก่อน แตกหนึ่งโอ้ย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 โอ้ โห
Objective Bravo two lost. We've neutralized objective Echo.
ว้าวโอ้โหเชี่ย ลุยแหลก
Objective Charlie is under attack.
ยิงไป บูเลยบูเลย โอ้ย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  ชิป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  โอ้ยเยอะเยอะเยอะ รถถังอยู่รถถังอยู่ ระวังรถถังให้ดี ระวังรถถังระวังรถถัง มา
Allied troops neutralizing objective Delta.
มาดิ ไหนวะเฮ้ยนี่เหรอ มา เก็บไป ชึบ แตกสอง
Objective Delta cleared. Stay frosty. Good work.
มาดิ
We've hit the twenty-five percent mark.
ชึบ โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแรงจัด
Objective Bravo one has fallen into enemy hands. Sector Charlie captured.
Triple blaster charges up!
We have taken objective Delta.
ยิงเข้าไป โอ้ย เวอร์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 
Objective Charlie is under attack.
เวอร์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 
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
อยู่บนปะเนี่ย มีคนอยู่บนแน่เลยดูทรงละ
Enemy vehicles have been a threat to our troops.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา แต่ไหน
Take them out.
โอ้โหแม่งมันยิงจากบนว่ะ เพื่อน ต้องหนีทางใหม่ว่ะ ตายซะบึงเรียบร้อย แม็กหมดพอดีโถเอ้ย อุ้ย สเต็ปมันนอนอีตัวมันเอาบี้จ้วงเราปะเนี่ยโอ้ยเอาเรื่องสองศูนย์ว่ะมันมันฆ่าเราไปสองละตรงนี้มันเดือดเกินว่ะ ว้าวว้าวว้าวอุ้ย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  เอาจัด
Objective Charlie has been cleared by the enemy.
เรียบร้อย
Objective Bravo two cleared.
มาดิ
Stay frosty.
โอ้ทางนี้เดือดจัด เดือดจัด เดือดจัดเก็บสอง
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one. The enemy has secured Sector Charlie.
เก็บ สาม
The enemy has captured Objective Charlie.
มา
The enemy is attacking Objective Delta.
โลอยู่ได้ เสียงอยู่สายเสียง
Allied troops engaging at Objective Charlie.
สวยช่วย เพื่อนไปหนึ่ง โอ้ยทางนี้ไม่เร็ว
Objective Delta has been cleared by the enemy.
ทางนี้ไม่เร็ว เยอะเหมือนกันนะ แต่ทางนู้นเยอะกว่าปะ ยิงเข้าไป โอ้ยลบลบลบ
Allied troops engaging at Objective Bravo one.
แตกหนึ่งสวยอุ้ยอุ้ยทางนี้มา เรียบร้อยแตกสอง มาเด้
Objective Charlie cleared.
โอเคยุดจุดสี่ได้แล้ว โอ้ ตรงสโมก
Objective Delta is ours.
สาดเข้าไป สาดกระสุนเข้าไป อืมโอ้ย เยอะเยอะ โดนปืนบัมซัมเบ้เข้าไป
Two is under attack.
บัมซัมเบ้ บัมซัมเบ้
Sector Charlie captured.
บัมซัมเบ้โอ้โห
We have taken Objective Charlie.
เชี่ยโดนโดนจากด้านบนว่ะ โอ้ตาย ตายหมดเลยอ่ะเพื่อน ไป
Objective Delta has been cleared by the enemy.
นี่นะ เรียบร้อย โดน
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
ไหนอีก โดน เอ เค มา
Objective Charlie is under attack.
Cover your ears! Thunder's coming!
ว้าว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 โอ้โห โอ้โห
Objective Bravo one clear. Stay frosty. Sector Delta secure.
ยิงเข้าไป โอ้หัวแตกโอ้ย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 แม่งยิงมาแต่ไหนเนี่ย โอ้
Artillery barrage.
หลังคาช่วยชีวิต
Allied troops launching an assault on Objective Echo.
ขอบคุณหลังคา มาก เฮ้ย
Hold on, I'm here.
ไอช่วยเพื่อนก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Halfway to
ไปเลยนี่เรียบร้อยมา
We have taken Objective Bravo one.
อืมโอ้ย
Objective Charlie is under attack.
ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย เอาจัดเพื่อนช่วยด้วย สวยเพื่อน ยังเลยเพื่อน
Strategic beacon ready to deploy.
หลังเข้าปะหลังเข้าปะ ระวังหลังเข้าด้วย แม่งด้านบนว่ะ ด้านบนเหรอด้านบนเหรออุ้ยอุ้ย
Objective Bravo one is under attack.
ไหนวะ ด้านบนเหรอ
Bravo.
หืม แตกหมดเรียบร้อย
Allied troops neutralizing Objective Alpha.
ว้าวไม่โดนจ้าไม่โดนจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Objective Charlie has been cleared by the enemy.
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
Objective Bravo two.
เยอะจัดเยอะจัด เยอะจัดเยอะจัด เดี๋ยว
Allied
เพื่อนเพื่อนยิงยิงฮิวให้ไหม
Alpha.
เพื่อนไม่ไม่มีใครยิงฮิวให้โอ้เพื่อน ตายไปเนี่ย ต้องยิงช่วยละ โอ้โหเยอะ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 
Good job.
The enemy has taken over objective Bravo one.
มาดิ ตาย เรียบร้อย
Allied troops engaging at objective Echo.
โย่อย่างมันอ่ะตัวจุดนี้จุดนี้มันจัด จุดนี้มันจัดโดน ดักไปดิ
Strategic beacon deployed.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนหมดกระสุนหมดโอ้ยกระสุนหมด ไปเอา กระสุนแป๊บ
Sector Charlie captured. Objective Charlie secure.
โอ้โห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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload กระสุนแป๊บกระสุนหมด
Objective Bravo two is under attack.
มาดิ
Allied troops launching an assault on Objective Echo.
เดี๋ยวเจอ ฮะเดี๋ยวเจอเอ เค
Sector Delta secure.
หัวแตกหัวแตกบอกเลย
Objective Delta is ours.
ไหนอีก
Smoke screen incoming. Objective Bravo one has fallen into enemy hands.
ว้าวโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
We've neutralized Objective Alpha.
หัวแตกอีกสองไหนมีตัวโผล่ ปะ
The enemy has secured Sector Bravo.
Strategic beacon ready to deploy.
ไหนมีหรอมีหรอตรงไหนเรียบร้อยจ้า
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
หมดยังหมดยัง
Sector Alpha under control.
อุ้ยอุ้ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
มีหรอมีหรอโอ้ยระเบิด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 
The enemy has taken Sector Delta.
ระวังระวัง ระวังรถระเบิดให้
Objective Delta has fallen.
ดีอ่ะ มีป่ะมีป่ะโอ้ย
The enemy is attacking Objective Charlie.
เยอะ สวยยิงเข้าไป
Artillery barrage ready.
อุ้ยมันมัน เฮลิคอปเตอร์
Objective Bravo one clear.
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหไปเพื่อนช่วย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 เออสวยโอ้พอดีเพื่อนมา
Thank you.
thank you thank you ไหน วะ
Objective Bravo one is ours.
ไปครับมาไหมเอ่ยด้านบนน่าจะเดือดนะวิ่งครับ
Strike out!
The enemy has secured Sector Charlie.
โอ้ด้านบนเดือดจัด
The enemy has taken Objective Charlie.
มาดิ
Grenade on the way!
ยิงไปยิงไป
The enemy has taken over Objective Bravo one.
โอ้โหโอ้ยบึ้มโอ้โหไปครับลงตรงนี้
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
ไปไหนวะ
The enemy has taken over Objective Bravo one.
โดนปะ สับสับเข้าไป สับเข้าไป
Objective Charlie clear.
ว้าว
Stay front.
ยิงมาแต่ไหนวะฐานนี้โดนยึดว่ะ จวดไป ไปไปไป
Allied troops launching an assault on Objective Delta.
ว้าว อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมีเสียง
Objective Alpha is under attack.
เฮ้ย นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว เสียงมาละ มาดิ แบลบอมเรียบร้อยจะเอ๋ จะเอ๋
Seventy-five percent through the objective.
โดน jump scare ไปหนึ่ง
Victory is in sight.
จะเอ๋ ไหนเอ่ย ยิงมาแต่ไหนวะ โอ้ยโอ้ย
Objective Alpha has been cleared by the enemy.
อืมยิงมาแต่ไหน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอนก่อนขอนอนก่อน วิ่งผ่านไป โอ้เยอะตรงนี้เยอะ ยิงไปครับ มาวิ่งมา เฮ้ยมีคน ส่อง
Objective Bravo one has been cleared by the enemy.
มีคนส่อง แหม่ไม่ดีนะเราเนี่ย มาส่องดูคนนอนทำไมวะ <laughs>
And
เก็บสองเรียบร้อยมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อย ลบสาม บึ้มปะเนี่ย
Sector Alpha captured.
มาดิ
Objective Alpha secured.
เรียบร้อยหัวแตก หัวแตกไปจ้า
Allied troops neutralizing Objective Bravo two.
ไหนอีกวะ เฮ้ย headshot ไปเลยครับ มา เอาไงวะ วู
The enemy has secured Sector Bravo.
้ มาดิอยู่ไหนวะ
Objective Bravo two clear. Stay front.
เชื่อรถถัง รถถังมาเห รอ
Allied troops launching an assault on Objective Delta.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเชี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยโอ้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 ย เจ็บเจ็บเจ็บ
Objective Bravo two is ours.
เอาดิ เอาดิ จู่โจมมาจู่โจม
Objective Alpha is under attack.
กลับ มา
Allied troops neutralizing Objective Echo.
มา ดิ
Sector Bravo secure.
มาโดนระเบิดรถถัง ให้ดู บึ้ม โอ้ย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 เชี่ยรถถังมันจะยิง ไป โดดฮะ อยู่ไหนอีกวะ
Allied troops launching an assault on Objective Echo.
น่าจะบุกไปด้านหน้าได้ปะ
Stay clear of the blast!
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
Bravo one is under attack.
เยอะ เยอะเยอะฝั่งนู้น
Our losses are too great. It's over.
เรียบร้อยหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 มาดิ มาดิ มาดิโอ้โห ซีซัดซีซัดจัด ซีซัดจัด โอ้โห ซีซัดจัดมา ดิ
Neutralized Objective Charlie.
ซีซัดจัดเหรอ ซีซัดจัดเหรอโอ้โหกินเรียบอะจริง กินเรียบอะ
The enemy is attacking Objective Bravo one.
ว้าวแม็กจะหมดแล้ว โอ้ย แม็กจะหมดแม็กจะหมด โอ้โห กระสุนหาย
Sector Charlie under control.
เอากระสุนแป๊บกระสุนแป๊บ
We have taken Objective Charlie.
เร็ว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  มา
Objective Bravo one is under attack.
ลุยศึกสุดท้าย ลุยฮะศึกสุดท้ายแล้ว เราต้องยึดจุดให้ได้ เก้าร้อยกว่าคิวแล้วเนี่ยสกอร์โคตรสูสีอะตอนนี้ น่าจะด้านบนปะ รอบนี้
Objective Bravo two has been cleared by the enemy.
ไปฮะขึ้นบนเลย
Objective Bravo one is under attack.
ต ระ ตระ จ๊ะเอ๋อยู่นี่หรออยู่ นี่หรอ
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไหน เอ่ย
Guided missiles launched. Allied troops launching an assault on Objective Delta.
อยู่นี่หรอ เจอพลทหาร
The enemy has taken Objective Bravo two.
ว้าวไปโดนจ้า
Strategic beacon deployed.
เรียบร้อย มา
The enemy has taken Sector Charlie.
ตรงไหนอีกวะ อุ้ยข้างหน้าน่าจะเยอะนะ
Guided missile ready.
Objective Delta clear. The enemy is attacking Objective Alpha.
เฮ้ยเพื่อนเรา ยึดละยึดแล้วยึดแล้วสวย จุดนู้นจุด นู้นไปไปไป
Artillery barrage ready.
Objective Alpha has been cleared by the enemy.
จุด C ปะ โดดล่มลงไปเลย วู้ เหลือจุด A นี่ว่ะจุด
Objective Bravo one.
A เอาชนะ โอ้โห
Enemy retreating.
กำลังมัน มือทุกคน
Victory is ours. Well done, operator.
หนึ่งพันต่อเก้าร้อยเก้าสิบสองสกอร์นะครับ เอาจัด อุ้ยห้าสิบสอง kill ครับทุกคนเจโด ถ่ายรูปอะ best squad ทีมที่ดีที่สุด ดูดิ หน่วยจู่โจมทั้งสี่อ่ะ <laughs> กินเรียบครับ kill ไป สองร้อย ครับ สกอร์รวม Capture ยี่สิบสี่ Rescue สอง ครับ Assist ไป ห้าสิบ นะ นี่สุดจัด อ่ะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Delta Force คลิปแรกของผมกับ D-Wolf เนี่ยครับผมแล้วก็ปืน เอ เค สิบสอง ด้วยนะสำหรับปืนไรเฟิลจู่โจมตัวนี้คือบอกเลยว่ายิงมันมากๆครับผมเป็นครั้งแรกที่เราปรับแต่งมาอย่างแบบสมบูรณ์แบบเนาะเออคือแม่นยำเก้าสิบอะคือแม่มันจริงๆ <laughs> นะครับผมเออเมื่อกี้ยังแบบกำลังมันมืออยู่เลยแล้วก็เกมจบก่อนนะสำหรับใครที่มี trick หรือว่าเคล็ดลับดีๆจากเกม Delta Force เนี่ยผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะคืออะไรบางอย่างผมก็อาจจะยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเกมนี้นะเออใครที่พอมีเคล็ดลับดีๆอยากจะมาบอกอยากจะมาแนะนำครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะสำหรับคลิปต่อไปอยากจะให้ผมมาเล่น Delta Force อีกก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยละกันเลยครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปต่อไปผมอาจจะมาเล่นเป็นหน่วยแบบ support นะหรือว่าอาจจะเป็น engineer หรืออาจจะเป็น recon ก็ได้นะครับผมก็ทุกคนขอมาแล้วกันนะอยากให้ผมไปเล่นหน่วยไหนบ้างนะครับผมอ่ะก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย วู้ฮู้